ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งพันธุ์ข้าวนะครับ ชื่อที่เฮารู้จักกันเป็นทางการนะครับ จะเป็นชื่อนะครับ น่าน 59 เบอร์ 18 ครับพี่น้อง เป็นข้าวเหนียวนาปี ข้าวเหนียวไวแสงพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาข้อมูลเรื่องนะครับ ที่ไปที่มาของสายพันธุ์น่าน 59 เบอร์ 18 มาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับ แต่พี่น้องส่วนมากนะครับ ก็สิเอิ้นว่าข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ พี่น้องนะครับ เพราะว่าถุงนะครับ ถุงของเพิ่นที่ผลิตจำหน่ายออกมาเนี่ย มันสิมีตรายี่ห้อว่าตราเขี้ยวงูทองนะครับ พี่น้องนะครับ เขี้ยวงูทองนะครับ มันก็เลยชาวบ้านพี่น้องเฮาหลายๆ คนก็เลยเอิ้นว่าข้าวเหนียวเขี้ยวงูครับพี่น้อง มันคนละอย่างกับไอ้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ ที่เฮารู้จักนะครับ พี่น้อง มันเป็นสายพันธุ์นะครับ น่าน 59 เบอร์ 18 นะครับ ถุงที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ อยู่ที่อำเภอทองแสนขันนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อันนี้ที่ผมไปซื้อมาจากร้านค้าพี่น้อง ถุงละ 700 กว่าบาทครับพี่น้อง อันนี้เป็นศูนย์ข้าวชุมชนนะครับ ตำบลป่าตายกันครับพี่น้องนะครับ เลขทะเบียนนะครับ ของการผลิตพันธุ์ข้าวก็ 530909 นะครับ ทับ 0013 พี่น้อง ผู้รวบรวมนะครับ เมล็ดพันธุ์ก็เป็นวิสาหกิจชุมชนเมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลป่าคายนะครับ เมล็ดพันธุ์ควบคุมนะครับ เลขที่ พพ นะครับ 3752562 ครับพี่น้องนะครับ นะครับ ถ้าเกิดพี่น้องเฮาเอิ้นอีกชื่อหนึ่งก็จะเป็นชื่อ กข 6 เตี้ยนะครับ พี่น้องนะครับ หรือน่าน 59 เบอร์ 18 นะครับ พี่น้อง ล็อตที่เห็นอยู่นี่จะเป็นล็อตนะครับ ธันวาคม 2566 ครับพี่น้องนะครับ เป็นฤดูข้าวนาปี ปี 66 นะครับ แหล่งรวบรวมพันธุ์ก็จากอำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เกษตรกรผู้ผลิตก็นายทวิต ปู่ปิวครับพี่น้อง น้ำหนัก 25 กิโลกรัม ใบรับประกันเมล็ดพันธุ์นะครับ ตรวจสอบย้อนกลับได้ทุกกระสอบเนี่ยพี่น้อง มันจะมีนะครับ ลักษณะของข้อมูลนะครับ ของข้าวถุงนี่นะพี่น้อง ว่าผู้ใดเป็นผู้ผลิตนะครับ พี่น้องนะครับ ผลิตนะ บรรจุในช่วงเดือน พ.ศ. ใดพี่น้อง เพราะว่าพันธุ์ข้าวเนี่ยมันจะมีอายุการใช้งานนะครับ ยิ่งเป็นพันธุ์ข้าวที่ผสมนะครับ สารกำจัดเชื้อราเสียครับพี่น้อง หรือสารกำจัดแมลงเสีย มันก็จะมีอายุการใช้งานอยู่ประมาณ 1 ปีครับพี่น้องนะครับ 1 ปีนะครับ เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งเมล็ดพันธุ์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ แล้วก็ที่ไปที่มาครับพี่น้องนะครับ ที่ไปที่มาของนะครับ เมล็ดพันธุ์ข้าว เป็นหยังจึงชื่อน่าน 59 เบอร์ 18 ครับพี่น้องนะครับ ที่ไปที่มาของการพัฒนาสายพันธุ์ข้าวน่าน 59 เบอร์ 18 เนี่ย จุดเริ่มต้นมันก็จากนี่แหละพี่น้องนะครับ สวทช. หรือไบโอเทค หรือสำนักงานพันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพครับพี่น้องนะครับ เพื่อร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พัฒนาสายพันธุ์ข้าวขึ้นมานะครับ เหตุผลหนึ่งก็คือว่าจะนำเอานะครับ ข้อจุดเด่นของนะครับ สายพันธุ์ข้าวนะครับ หลายๆ สายพันธุ์มารวมกันนะครับพี่น้องนะครับ เช่น กข 18 บ่พี่น้อง กข 51 นะครับพี่น้องนะครับ ข้าวเหนียวธัญสิรินนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ที่นะครับ มีความทนทานต่อนะครับ โรคและแมลงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปลูกในพื้นที่นะครับ น้ำท่วมได้นะพี่น้องนะครับ มันเอาจุดเด่นหลายๆ จุดมารวมกันนะครับ ก็เลยเกิดเป็นงานวิจัยขึ้นมาพี่น้อง ระหว่างนะครับ สวทช. หรือไบโอเทค หรือสำนักพันธุวิศวกรรมนะพี่น้อง พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมา แล้วก็ในปี 59 นะพี่น้อง ก็เลยนำไปนะครับ เริ่มปลูกกันในนะครับ ในจังหวัดน่านครับพี่น้อง ใน 11 กลุ่มนะครับ วิสาหกิจชุมชนนะครับพี่น้องนะครับ ทดลองปลูกลงในแปลงพี่น้องเกษตรกรนะครับ เสร็จแล้วมันมีอยู่สองสายพันธุ์นะครับ ที่นะครับ เป็นที่พอใจของพี่น้องเกษตรกรนะครับ เรื่องผลผลิตแล้วก็เรื่องคุณภาพความหอมความนุ่มของข้าวเหนียวก็คือ มันเป็นเบอร์ 17 กับเบอร์ 18 พี่น้องนะครับ เบอร์ 17 กับเบอร์ 18 นะครับ ก็เลยมาตั้งชื่อกันเป็นนะครับ น่าน 59 พี่น้อง มันก็เลยเป็นชื่อน่าน 59 เบอร์ 17 กับเบอร์ 18 ข้อแตกต่างของเบอร์ 17 กับเบอร์ 18 ก็คือ เรื่องของผลผลิตครับพี่น้องนะครับ ผลผลิตของน่าน 59 เบอร์ 18 นะครับ จะมีผลผลิตที่นะครับ ดีกว่าเบอร์ 17 นะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ต้องสังเกตเบิ่งพี่น้องนะครับ มีความใกล้เคียงกับ กข 6 เฮาที่เฮาปลูกกันบ่พี่น้องนะครับ กข 6 เป็นข้าวพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ พี่น้อง ที่มีการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ มาตั้งแต่หลายสิบปีแล้วครับพี่น้องนะครับ กข 6 เนี่ยเป็นข้าวนะครับ นิยมอันดับหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรภาคอีสานกับภาคเหนือที่มีการนิยมปลูกครับพี่น้องนะครับ แต่พอมีการพัฒนาสายพันธุ์ข้าวเหนียวในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะพี่น้อง เฮาก็เอาพันธุ์ธัญสิรินนะครับ พี่น้องมาทดลองปลูกนะครับ นะครับ ทดลองปลูกในแปลงนะครับ ก็มีปลูกอยู่ช่วงหนึ่งพี่น้องนะครับ ก็บ่เป็นที่นิยมเท่าที่ควร ส่วนมากก็ยังใช้พันธุ์ กข 6 อยู่ครับพี่น้องนะครับ หรือตอนแรกๆ ที่มีการปลูกเนี่ยพี่น้องนะครับ เขายังบ่ทันได้ตั้งชื่อ ก็เลยเอิ้นชื่อข้าวพันธุ์นี้ว่าข้าว กข 6 เตี้ยพี่น้อง หรือบางคนก็เอิ้น กข 6 เตี้ยคือกันนะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ถูกต้องต้องเอิ้นน่าน 59 เบอร์ 18 นะครับพี่น้องเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นที่นิยมกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ในช่วงปี 2 ปีนี้นะพี่น้อง เห็นบ่ครับเนี่ย เห็นเมล็ดข้าวพี่น้อง มีเม็ดขาว มีสีเหลืองทองพี่น้อง แล้วก็เม็ดยาวครับเนี่ย เม็ดยาวนะครับ ข้อดีของเขาก็คือมันบ่ล้มนะพี่น้องครับเนี่ย ข้อดีหนึ่งก็คือมันบ่ล้มพี่น้อง ข้าวบ่ล้ม มีความสูงอยู่ที่ประมาณ 110 เซนติเมตรครับพี่น้องนี่ มีความสูงอยู่ที่ 110 เซนติเมตร แล้วก็บ่ล้ม ผลผลิตต่อไร่นะครับพี่น้อง ถ้าเกิดนาปกติเนี่ย ตัวเลขอยู่ที่ 700 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นนาที่มีความสมบูรณ์ดินดีเนี่ยนะครับ ผลผลิตอาจจะถึงนะครับ 1,000 กิโลกรัมต่อไร่ หรือ 1 ตันต่อไร่นะครับพี่น้องนะครับ มีพี่น้องเฮาปลูกนะครับ ข้าวพันธุ์นี้นะครับ ในเขตอำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมินะครับ มาหลายๆ แล้วครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็บอกว่ามันได้ผลผลิตนะครับ ค่อนข้างนะครับ สูงกว่าข้าว กข 6 นะครับพี่น้องนะครับ ข้อมูลอีกอันหนึ่งก็คือว่าร้านรับซื้อนะครับ พ่อค้าที่รับซื้อข้าวในพื้นที่นะครับ เขาบอกเลยว่าเขาซื้อราคาเดียวกับ กข 6 ครับพี่น้องนะ เพราะว่ามันเหมือนกันเลยพี่น้องครับเนี่ยนะครับ แตกต่างกันอยู่นิดเดียวนะครับ ที่นะครับ ที่มีข้อมูลก็คือว่าความนุ่มความหอมยังสู้ กข 6 บ่ได้ครับพี่น้อง แต่โดยรวมแล้วนี่ใกล้เคียงมากพี่น้อง ก็คือเป็นพันธุ์ข้าวที่ทำได้ใกล้เคียงกับข้าวเหนียว กข 6 มากนะครับเนี่ย นี่คือน่าน 59 เบอร์ 18 นะครับ ก็เลยจะลองเอาไปนำไปปลูกครับพี่น้อง อยู่ที่นาแปลงติดบ้านพื้นที่ 1 ไร่นะครับ อัตราการปลูก ถ้าเกิดเป็นข้าว กข 6 นี่ผมจะใช้อยู่ที่ 15 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ แต่ว่าพอเป็นน่าน 59 เบอร์ 18 แล้วเนี่ยนะครับ ผมจะใช้อัตราที่ 25 กิโลกรัมต่อไร่ คือที่หว่านหนาเลยพี่น้องนะครับ จะดูที่ว่าผลผลิตต่อไร่นะครับ พี่น้องนะครับ ที่ดีนะครับ แบบใดนะครับ การเจริญเติบโตเป็นแบบจั่งใดนะครับ จะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ นี่ก็มาเปิดถุงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่คือน่าน 59 เบอร์ 18 นะครับ นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณครับ